สวัสดีครับทุกคน Q Like ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่โครงการระดับแสนล้านของประเทศไทยนะครับ ก็คือโครงการ One Bangkok ครับ ซึ่งตอนนี้ก็บอกกันนะครับว่ามีความคืบหน้าอย่างมากนะ วันนี้ผมเองก็เลยมาเดินเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกัน ไม่ว่าจะเป็นมุมมองจากฝั่งของสวนลุมพินี มุมมองจากฝั่งของถนนวิทยุ แล้วก็มุมมองจากฝั่งของถนนพระรามที่สี่ ซึ่งต้องบอกกันนะครับว่าตอนนี้ก็เริ่มมีการทดสอบไฟในตัวอาคารเรียกได้ว่าหลายจุดเลยครับส่วนจะมีบรรยากาศเป็นยังไง จะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน ยังไงมาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในสวนลุมพินี จากจุดที่ผมอยู่ในจุดนี้ มองตรงไปก็จะพบกับโครงการ One Bangkok โครงการที่เราจะมาชมกันในวันนี้ครับ ก่อนอื่นผมบอกทุกท่านก่อนนะครับว่าวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ผมเปลี่ยนมาใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่ในการถ่าย ซึ่งก็ยังไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่ครับเวลาที่ผมถ่ายคลิปออกมาก็จะมีสีค่อนข้างที่จะผิดเพี้ยนไปมากเลยครับ ผมเองก็เลยมีการแต่งสีหน่อยนะภายในวิดีโอนี้ ยังไงผมเองต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงภายในวันเสาร์อาทิตย์นี้ผมเองจะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นครับในการออกไปถ่ายครั้งต่อไป จุดที่ผมอยู่ในจุดนี้ก็จะเป็นมุมมองจากฝั่งของสะพานเขียว มุมมองจากฝั่งของถนนวิทยุ มองไปก็จะเห็นในส่วนของโรงแรม แอนดัส วันแบงค็อก อย่างชัดเจนเลยครับ สำหรับโครงการ One Bangkok ลงทุนโดยบริษัท ที ที ซี Asset ประเทศไทย ร่วมทุนกับบริษัท Frasers Property Holding ประเทศไทยจำกัด บริษัทในเครือของคุณเจริญสิริวัฒนภักดี ตั้งอยู่บนที่ดินขนาด หนึ่งร้อยสี่ ไร่ งบประมาณในการก่อสร้างก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาท โดยตัวโครงการนี้เองก็จะตั้งอยู่บริเวณแยกวิทยุ ติดกับถนนใหญ่ถึงสองเส้น ก็คือถนนวิทยุกับถนนพระรามที่สี่ ก็คือตำแหน่งเดิมของสวนลุมไนท์บาซ่านั่นแหละครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ภายในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้วครับ จากจุดนี้มองผ่านสวนลุมพินีไปก็เห็นกับตัวโครงการ One Bangkok อย่างชัดเจนเลยครับ นึกๆดูแล้วถ้าตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยตึก Signature Tower ก่อสร้างเสร็จเมื่อไหร่ ผมว่าจะทำให้มุมมองนี้ดูยิ่งใหญ่อลังการมากกว่าเดิมหลายเท่าเลยครับ ตอนนี้ผมลงจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มาอยู่บนสะพานลอยด้านหน้าของสวนลุมพินีบนถนนพระรามที่สี่นะครับ จากนี้นะครับผมเองจะไปเก็บภาพบรรยากาศบริเวณแยกวิทยุ แล้วก็จะไปอัปเดตมุมมองจากฝั่งของถนนวิทยุก่อนครับ ก่อนในช่วงท้ายคลิปผมจะไปอัปเดตทางฝั่งของถนนพระรามที่สี่ สำหรับบนถนนพระรามที่สี่ในจุดนี้ก็ยังมีสายสื่อสารให้เราเห็นกันอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะว่าบนถนนเส้นนี้ก็อยู่ระหว่างการนำสายสื่อสารลงใต้ดิน ซึ่งแต่เดิมครับจุดเองก็จะมีป้ายประกาศติดเอาไว้นะ เขาบอกว่าจะนำสายสื่อสารลงใต้ดินตั้งแต่บริเวณแยกสารแดงไปถึงบริเวณของซอยโรงงานยาสูบ กำหนดแล้วเสร็จก็จะอยู่ที่เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ตอนนี้ก็เลยกำหนดระยะเวลามาแล้วนะครับ เอาไว้ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมกันอย่างแน่นอนในส่วนของการนำสายสื่อสารลงใต้ดินบนถนนพระรามที่สี่ครับ ตอนนี้ผมเดินมาถึงบริเวณแยกวิทยุนะครับ จุดนี้เองก็จะเป็นถนนสาทรเหนือ ซึ่งถ้าเรามาจากถนนสาทรเหนือพุ่งตรงมาที่แยกวิทยุ ก็จะเห็นกับตัวโครงการอย่างโดดเด่นมากเลยครับ บริเวณแยกวิทยุแห่งนี้ อาคารด้านหน้าจุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาคารออฟฟิศสี่ ส่วนด้านในของตัวอาคารตอนนี้ก็มีการทดสอบในส่วนของระบบไฟกันหลายชั้นเลยครับ ชมบรรยากาศจากฝั่งนี้ก็มาสักพักนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศบริเวณฝั่งตรงข้ามกันดูบ้างครับ จากจุดนี้เราสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่าด้านบนของตัวอาคาร ตอนนี้ก็เริ่มมีการนำต้นไม้มาตกแต่งบ้างนะครับ ที่บริเวณด้านบน บริเวณฝั่งตรงข้ามก็คือทางขึ้นลงของสถานี เอ็ม อาร์ ที ลุมพินี ซึ่งสถานีแห่งนี้ก็จะเชื่อมต่อโดยตรงนะครับกับตัวโครงการ One Bangkok สำหรับโครงการ One Bangkok ที่นี่เองก็เคยเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่ใช้เงินลงทุนสูงที่สุดในวงการของอสังหาริมทรัพย์เมืองไทย ก่อนที่สถิติจะถูกทำลายลงด้วยโครงการ The Forestias ที่อยู่ตรงบางนาตราดครับ ถึงแม้ว่าโครงการเองจะถูกทำลายสถิติลงแต่ผมว่าก็เป็นโครงการที่โดดเด่นมากเลยนะ เพราะว่าโครงการเองก็เป็นโครงการที่มีอาคารจำนวนมากถึง สิบ อาคารอยู่ภายในโครงการนี้ และตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยก็อยู่ภายในโครงการนี้เช่นกัน ก็คือตึก Signature Tower ที่มีความสูงอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด เมตร สำหรับภายในโครงการ One Bangkok แห่งนี้ก็มีอาคารมากถึง สิบ อาคารและทุกๆอาคารภายในโครงการก็มีพื้นที่ใต้ดินเชื่อมต่อกัน ตั้งแต่ชั้นใต้ดินชั้นที่สี่ ถึงชั้นใต้ดินชั้นที่หนึ่ง โดยภายในโครงการก็จะประกอบไปด้วย อาคารสำนักงานเกรด เอ ที่พักอาศัยระดับ ลักชัวรี่ พื้นที่ร้านค้าปลีก โรงแรมหรู ที่มีที่จอดรถมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คัน โดยโครงการนี้เองก็มีทางเข้าออกหลายทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของถนนวิทยุ ฝั่งของถนนพระรามที่สี่ และภายในโครงการเองก็จะมีอุโมงค์ทางลอดใต้ซอยปลูกจิต ไปเชื่อมต่อกับทางพิเศษเฉลิมมหานครได้แบบโดยตรงเลยครับ ด้านหน้าจุดนี้ก็คือในส่วนของโรงแรม แอนดัสวันแบงค็อก ครับ ซึ่งก็จะอยู่ด้านข้างของสถานทูตญี่ปุ่นเลยนะ สำหรับโครงการ One Bangkok แห่งนี้ก็จะเปิดให้บริการเฟสแรกภายในปีนี้ครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก็จะเปิดทั้งโครงการนะครับภายในปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สำหรับตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยอาคาร Signature Tower ที่มีความสูงถึง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด เมตร ก็จะเริ่มก่อสร้างในเฟสที่สองนะครับ ยังไงถ้ามีความคืบหน้าเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอนครับ บนถนนวิทยุด้านหน้าที่อยู่ติดกับโครงการ ตอนนี้ก็ยังมีสายไฟสายสื่อสารให้เห็นอยู่นะครับ ถ้ามีการนำลงใต้ดินเมื่อไหร่ผมว่าจุดนี้จะดูโดดเด่นแล้วก็สวยงามสบายตามากเลยนะ ในส่วนของทางเท้าด้านหน้าของตัวโครงการที่อยู่ติดกับถนนพระรามที่สี่ บางจุดก็ไม่สามารถเดินไปได้นะครับ แต่เขาก็จะมีทางเบี่ยงให้เราเข้ามาเดินที่บริเวณด้านในครับ ด้านบนจุดนี้ก็เป็นอาคารที่กำลังสร้างขึ้นมาใหม่ เป็น Luxury Service Apartment ซึ่งก็จะเปิดให้บริการภายในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับสำหรับความคืบหน้าด่านเก็บค่าผ่านทางโครงการวันแบงค็อกที่จะเชื่อมต่อกับทางพิเศษเฉลิมมหานคร ตอนนี้ในจุดนั้นก็มีความคืบหน้าเช่นกันครับ เพราะว่ากำลังจะทุบกำแพงแล้วก็เชื่อมต่อกันแล้วนะ ในส่วนของด่านเก็บค่าผ่านทางกับทางพิเศษเฉลิมมหานครครับ ยังไงก็ติดตามกันไปครับ เดี๋ยวครั้งถัดไปผมมีโอกาสจะไปอัปเดตในจุดนั้นให้ชมกันอีกครั้งกันแล้วกันครับ บริเวณฝั่งตรงข้ามด้านขวามือก็จะเป็นในส่วนของซอยปลูกจิต สำหรับคลิปนี้ผมเองก็เพิ่งเปลี่ยนมาใช้โทรศัพท์เครื่องใหม่ในการถ่ายในการตัดต่อ ผมเองก็ยังไม่ค่อยคล่องมือสักเท่าไหร่ ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่วงที่ผมไปถ่ายก็นึกว่าภาพจะปกตินะ แต่พอถ่ายมาแล้วสีก็ไม่ค่อยได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ครับ ก็เลยมาปรับแต่งสีนิดหน่อย ซึ่งก็เลยได้ภาพประมาณนี้ ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ไปถ่ายครั้งต่อไปก็จะมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปถัดไปอีกสองคลิปก็จะมีการแต่งสีนะครับ ยังไงผมเองก็ต้องขออภัยด้วยนะ ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้นะครับที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q Like สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ